สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ 4 กรกฎาคม 2565 สัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำสปอตปรับตัวลงหลุดแนวรับสำคัญ 1,800 ดอลลาร์ ทำจุดต่ำสุดในรอบ 5 เดือนทองคำมีแรงกดดันจากเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นเนื่องจากนักลงทุนก็มีความกังวลว่าเฟดจะเร่งปรับดอกเบี้ย โดยที่วันพุธเจอโรม พาวเวลประธานเฟดมีการกล่าวในงานประชุมประจำปีของธนาคารกลางยุโรป เน้นย้ำว่าเฟดจำเป็นที่จะต้องเดินหน้าปรับดอกเบี้ยต่อไป เพื่อสกัดกั้นอัตราเงินเฟ้อถึงแม้ว่า เศรษฐกิจอเมริกาอาจจะชะลอตัวลงก็ตามแล้วก็วันพฤหัสอเมริกามีการประกาศตัวเลขอัตราเงินเฟ้อที่สำคัญดัชนีราคา PCE พื้นฐานเดือนพฤษภาคม เพิ่มขึ้น 4.7% เมื่อเทียบปลายปีตัวเลขยังอยู่ระดับที่สูงอยู่ ส่วนกองทุน SPDR Gold Trust สัปดาห์ที่แล้วขายทองคำออกมาต่อเนื่องอีก 19 ตันค่ะ ราคาทองคำสปอตปิดตลาด ในวันศุกร์นะคะก็ถือว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะหลังจากที่หลุด 1,800 ดอลลาร์แล้วก็ลงไปต่ำสุด 1,785 ดอลลาร์ ปิดตลาดเหนือ 1,800 ขึ้นมาปิดที่ 1,810 ดอลลาร์เพิ่มขึ้นมา 3.9 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งขายออกของสมาคมวันเสาร์ 30,450 บาทเพิ่มขึ้น 150 บาทค่ะ สัปดาห์นี้ติดตามประเด็นถือว่าเข้มข้นทีเดียวการเปิดเผยรายงานการประชุม FOMC ครั้งล่าสุด ในคืนวันพุธ แล้วก็มีตัวเลขการจ้างงาน ของอเมริกาเดือนมิถุนายนนะคะซึ่ง วันพฤหัสเนี่ยนะคะจะประกาศตัวเลขของ ADP ก่อนตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น 200,000 ตำแหน่งหลังจากที่เดือนพฤษภาคมเนี่ยเพิ่มขึ้น 128,000 ตำแหน่ง ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรหรือว่า Non-Farm Payroll เดือนมิถุนายนจะประกาศวันศุกร์ ตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น 275,000 ตำแหน่ง ตัวเลขชะลอตัวลงเพราะว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยเพิ่มขึ้น 390,000 ตำแหน่งค่ะ สำหรับวันนี้อเมริกาปิดทำการเนื่องจากเป็นวันชาติอเมริกา หรือว่าวัน Independence Day แนวโน้มราคาทองคำนะคะมองว่าระยะสั้นอาจจะ ฟื้นตัวขึ้นแต่ว่าด้วยตลาดการเงินอเมริกาวันนี้ปิดทำการอาจจะเห็นการตัวในกรอบที่แคบนะคะอย่างไรก็ดียังคงต้อง ระวังแรงเทขายอยู่ ให้แนวรับสำคัญ 1,785 ดอลลาร์ต้องรับให้อยู่ถ้าหลุดจะมีแรงเทขายออกมาอีกรอบหนึ่งส่วนแนวต้าน 1,820 ดอลลาร์แล้วก็ 1,830 ดอลลาร์ค่ะ ทองแท่งให้แนวรับ 30,300 บาท 30,200 บาทแนวต้าน 30,600 บาท 30,700 บาทค่ะ กลยุทธ์การลงทุนถ้าเน้นเก็งกำไรระยะสั้นนะคะจุดที่ แนะนำเนี่ยอาจจะประมาณ 1,785 ถึง 1,786 ดอลลาร์เก็งกำไร ซื้อระยะสั้นได้นะคะแล้วก็ให้จุดขายตัดขาดทุนประมาณ 1,780 ดอลลาร์ ขายทำกำไรที่ประมาณ 1,820 ถึง 1,830 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทสัปดาห์ที่แล้วถือว่าเคลื่อนไหวค่อนข้างจะผันผวน ช่วงต้นสัปดาห์ต่อเนื่องถึงกลางสัปดาห์นั้นแข็งค่าขึ้นแล้วก็มา แตะ35 บาทให้เห็นแต่ว่าปลายสัปดาห์เริ่มอ่อนค่าลง ปิดวันศุกร์นะคะ 35.54 บาทก็อ่อนค่าลง8สตางค์ไม่เยอะมากเมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะคะ แนวโน้มเงินบาทมองว่าระยะสั้นอาจจะอ่อนค่าลงได้ต่อปัจจัยหลักมาจากเงินดอลลาร์ที่แนวโน้มยังแข็งค่าขึ้นได้ แนวรับให้ไว้ที่สำคัญ35 บาทนะคะแล้วก็35 บาท 20 สตางค์ ส่วนแนวต้าน35 บาท 70 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ